เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างสบายดีกันหรือเปล่า ได้ข่าวว่าโควิดกำลังระบาดหนักเลยนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วย คือไม่ได้เป็นหมอนะ แต่ว่าเป็นห่วง <laughs> ก็วันนี้ครับมาดูรีวิว skin ปืนใหม่กัน รอบนี้เป็น skin ปืนพิเศษจากทาง ดี แท็ก นะฮะ มาในซีรีส์ของ skin ปืนดราก้อนม็อบมังกรทองที่ผมถืออยู่ตอนนี้นั่นเองอ่าพิเศษจนไม่มีขายในเกมนะครับ ต้องเป็นลูกค้า ดี แท็ก เท่านั้น แล้วก็มีถึง สอง skin ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีปืนอะไรกันบ้างครับ skin แรกก็คือทอมสันดราก้อนม็อบมาคุยธุรกิจกันดีกว่าอ่าอารมณ์ประมาณปืนเจ้าพ่อที่เขาถือไปเวลาเจรจาธุรกิจนะครับ ความสวยนี่คือโอเคนะ จัดว่าแจ่มอยู่ มีมังกรทองพันอยู่รอบตัวปืนด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกมังกรบ้อนี่ตัวงี้หน่อยนึง ส่วนความสามารถนี่ก็โอเคนะครับ บวกลั่นหนึ่ง magazine สอง ลบ reload หนึ่ง เฮ้ยถือว่าดีเลยแหละ ปืนมีลั่นนี่ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันยิงดีขนาดไหนนะครับ ส่วน skin ที่สองก็คือ เอ็ม แปดสอง บี หรือว่า Barrett Dragon Mob มาคุยธุรกิจกันดีกว่า อ่า อันนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์บนตัวปืนนะครับ เป็นลาย paint มังกรทองอย่างเดียว บวกระยะหนึ่งเจาะเกราะหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่ง เอ้ย ถือว่าโอเคนะ มีเจาะเกราะด้วย ถ้าเอาไปเทียบกับ Barrett เหลืองเนี่ย อันนั้นมันจะบวก damage นะครับ แต่ว่ามังกรทองเนี่ยเน้นระยะกับเจาะเกราะ ผมมองว่ามันน่าจะเป็นปืน late game เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าท้ายเกมอ่ะส่วนใหญ่เขามีเกราะหนาๆกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดเจอกระบอกนี้เข้าไปเนี่ยมีสะดุ้งกันแน่นอน ซึ่งทั้งสอง
Okay.
skin เนี้ยเป็น skin พิเศษที่หาซื้อจากในเกมไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีวิธีที่จะได้รับง่ายกว่านั้นก็คือเพียงซื้อโปรเสริม ดี แท็ก Free Fire เทพฟ้าประทาน ฟรีไอเทมแถมเล่นฟรี ห้า เกมฮิตแบบไม่เสียเน็ต เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ใครอยากได้ skin ปืนเทพ สอง ปืนนี้ก็กดไปเลยที่ดอกจันหนึ่งห้าหก ดอกจันศูนย์สี่เก้า สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้ไอเทมเลย สอง กล่องแถมเล่นเกมไม่เสียเน็ต ฟรีอีก เจ็ด วันเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครยังงงอยู่เดี๋ยวตามผมมาเลย เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีซื้อโปรเสริมให้ดูนะครับ คือโปรนี้สำหรับลูกค้า ดี แท็ก โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีซิม ดี แท็ก เนี่ย ก็สามารถไปซื้อได้ที่ เซเว่น Big C Family Mart และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ส่วนใครที่ใช้ซิม ดี แท็ก อยู่แล้วก็กดสั่งซื้อโปรเสริมตามนี้ได้เลยนะครับ กดไปที่ดอกจันหนึ่งห้าหก ดอกจันศูนย์สี่เก้า สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก อ่าก็จะมีข้อความ เอส เอ็ม เอส ส่งมาหาเราแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาจะบอกเราว่าเราอะสมัครโปรเสริมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มี item code แถมมาให้ด้วย เราก็จะต้องทำการเอาเจ้า item code อันนี้เข้าไปกรอกในลิงก์ที่เขาให้มานะครับ ก็จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็วาง item code ที่เราก๊อปมาเนี่ยลงไปในช่องนี้เลยนะครับ และกดใช้งานรหัส กดตกลง แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลยสมัครโปรเสริมแล้วก็ได้ของแถมเป็นกล่องสุ่มปืนสองกล่องง่ายมาก ซึ่งเจ้ากล่องสุ่มปืนเนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาอยู่ที่หน้านี้เลยนะครับ เนี่ยจะเป็นรูปกล่องปืนทอมสันสีทองแบบนี้นะ ก็กดเปิดกดสุ่มกันได้ตามสบายเลยนะครับ ขอให้โชคดีสุ่มได้ถาวรกันทุกคนนะครับ <laughs> จริงๆ ดี แท็ก ยังมีโปรอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ ดี แท็ก เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะซื้อโปรเสริมแล้วได้ coin ได้เหรียญมาสะสมเพิ่มเนี่ย จะเลือกซื้อจาก ดี แท็ก แอป ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาลุยกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปตามหาบาเรตมังกรทองกันนะครับอ่าปืนพิเศษอย่างนี้ก็ต้องเล่นแบบทั้งเกมนะ จะได้ดูรีวิวกันเต็มๆ วันนี้มากับหนูเฟิร์นแล้วก็แจ็คกี้นะครับ ส่วนอีกคนนึงนี่ใครก็ไม่รู้ ลืมปิดสุ่ม ติดมาเฉย ลงกันที่วงฟ้านี่แหละ บาเรตมันต้องลงกันที่วงฟ้าถึงจะเจอง่ายโอ้ย แต่ว่าลงมาเจอคา คาก็คานะฮะ จังหวะนี้ เอ้า เบอร์สาม หนูอิง ไปซะแล้ว ตายไวแท้ คนลงเต็มเลยนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่คนลงวงฟ้านี่คือร่างกายต้องการกระทะ เอ้ย ต้องการปะทะ ไม่ใช่กระทะ เอามาทำไมล่ะกระทะ เอามากันกระสุนหรือไง ยิงกันยับอ่ะ เฮ้ย นี่ไง เจอแววหนึ่งบอกแล้ว ใครเขามาแปลงร่างอะไรแถวนี้ฮะ ลิงหรือเราอ่ะหึ ลิงจักจักหรือเปล่า ลิงจักจักรักจริงๆ ช่วงนี้คนเอาลิงลงมาเล่นบ่อยขึ้นเลยนะ ตั้งแต่เปลี่ยน skill ใหม่เนี่ย เจอทุกเกมก็ดีนะครับ สีสัน สีสันแปลกๆใหม่ๆ เหมือนผมจะเจออีกคนนึงนะครับ อยู่ด้านบน จังหวะนี้นายเจาะต้องโดน บาเรตมังกรทองนั้นนอนหมวย อาหมวยอ่ะทำไมมาคงเดียวอ่ะ หรือทำไมมาคงเดียว เพื่อนลือหายไปไหนหมด อาหมวยลำเค็น ลำเค็นจริงๆมาอยู่คนเดียวแล้วโดนรุม นี่แน่ ไอ้หอยดอง อีหยังวะไอหอยดอง ชื่อแปลกนะเราอะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายเล่นหรือเปล่า ผู้ชายเอาตัวผู้หญิงมาเล่น ผมก็เป็นนะ บางทีเล่น ตัวผู้ชายเบื่อๆก็สลับไปเล่นตัวผู้หญิงบ้างนะครับ เอ้า นี่ไงเจออีกแววสองบอก เจอไวแฮะวันนี้ พอเราไม่พูดถึงเนี่ยมักจะเจอ นี่ดูความสวยซะก่อน บาเรตมังกรทองเนี่ยเป็นปืนที่แบบไม่ได้มีเอฟเฟกต์วิบวับ แต่ว่าแค่ลาย paint บนตัวปืนนี่ก็จัดว่าสวยอยู่นะครับ
เฮ้ย ทำไมไม่ไปชูบอะมัวแต่ดูปืนอยู่นั่นแหละ เป็นไรนักหนา ไม่เคยเห็นหรือไงปืนอะ
เอ้า
ยัง เพื่อนตายแทนจะไปชุบ ยืนดูปืน เออดีเหมือนกัน
<laughs> อีหยังวะ เอาดูปืนก็โดนบ่น
ยัง ยังไม่ไปอีก ไปดิเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวที่ชุบมันก็หายอีกอะ
เดี๋ยวที่ชุบก็หายอีกอ่ะ โอ้โห เพิ่งจะวงแรกยังไม่หายหรอก ดูปืนหน่อยก็ไม่ได้ ไปแล้วครับ กะจะลงมารีวิวปืน ยืนดูปืนก็โดนบ่น ชีวิต เฮ้ย ผู้ใดวะ อาหมวยชุดขาว เอ้ย มันไอตัวเมื่อกี้ที่โดนยิงไปนี่หว่า ไอหอยดอง ใช่ไหม ทำไมยืนนิ่งงั้นล่ะ เพื่อนเพิ่งชุบมาเหรอ เหมือนโดนชุบมาแล้วไม่อยู่จออ่ะ แน่ๆเลย นี่ <laughs> ไอหอยดอง เพื่อนอุตส่าห์ชุบมาได้ไม่เฝ้าจออีก เฮ้ย แจ็คกี้ ไปชุบชีวิตก่อน เดี๋ยวโดนบ่นอีก เพื่อนเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ นุ่น วิ่งกลางทุ่ง วิ่งกลาง ทุ่ง เหรอ อุ้ย สองนัดล่วงนะ สุสานมีคน มีคนข้างในนะ ระวังด้วย ซ้ำทิ้งก่อนไม่แน่ใจตี้เดียวกัน หรือเปล่ากระโดดเป็นจิงโจ้เลย น่าจะตี้เดียวกันนะ มากระจุกกันอยู่ตรงนี้ แต่ตัวในสุสานนะผมไม่ชัวร์ อาจจะคนละตี้ก็ได้ ไม่โผล่มาเลยเว้ย ซ้ำทิ้งก่อนดีไหมเนี่ย เอ้า ยังไม่ทันซ้ำแตกเฉย แรงอยู่นะคุณผู้ชม วันนี้ผมไม่ได้ใส่ฮายาโตะมาด้วยนะครับ วันนี้ใส่ลาฟาเอล โมโคเคลลี่ แล้วก็พี่โด อยากจะ test อยู่เหมือนกันว่าถ้าไม่ได้ใส่ฮายาโตะมา มันยิงคนใส่เกราะแรงขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันบวกเจาะเกราะหนึ่งไง เจาะเกราะกับระยะ ยิงไกลๆทั้งแรงทั้งเจาะนะฮะ
มีตัว เอา
เอ้า
ตายอีกแล้วเพิ่งลงมาเมื่อกี้ ไม่ช่วยเพื่อนเลย อยู่ทีมเดียวกันเปล่าวะ อยู่ใกล้แค่นี้ก็ไม่มาช่วยเนาะก็เห็นอยู่ว่าเลือดลดอ่ะ
เอ้า
เป็นไรกันนะ
อีหยังวะ กระโดดลงไปตายเองอ่ะโอ้ เล่นบาเลตอยู่เฉยๆก็โดนด่า อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้ติดตีนูนอยู่อ่ะก็เลยมาช่วยไม่ทัน ไหนอะไปตายตรงไหนอะตายในนี้เหรอ มีตัวเหรอ อุ้ย เอา สวย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยไล่ยิงตี้นู้นอยู่ โดดลงมาตายเองแท้ๆ โดนบ่นอีกแล้วว่า โอ้ชีวิตลำเค็ญจริงๆเลยเรา วันนี้รู้สึกดวงไม่ดีเลยนะรีวิวปืนก็โดนบ่นไม่ช่วยเพื่อนก็โดนด่าแล้วจะชุบยังไงล่ะทีนี้ที่ชุบมันคูลดาวน์อยู่อ่ะเพิ่งจะใช้ไป ไปซื้อบัตรชุบในตู้ได้ไหมแจ็คกี้มีเหรียญเปล่าชุบจากในตู้น่าจะไวกว่ารีบๆชุบเลยนะเดี๋ยวก็โดนด่าอีก เรียบร้อยเกิดใหม่แล้ว
เออต้องอย่างนี้ดิเล่นอย่างนี้ดิถึงจะแบบโอเคสักหน่อย
เออ อ๋ออารมณ์ดีเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้ เพื่อนโดนยิงก็ไม่มาช่วยมัวแต่เก็บของสบายใจ
<laughs> มัวแต่เก็บของสบายใจ อ๋อถ้าชุบไวนี้อารมณ์ดีใช่ไหมอ๋อถ้าชุบช้าโดนด่า โอ้ผมปวดหัวเลย ดูแลด้วยนะแจ็คกี้วิ่งประกบเลยอย่างนี้อย่าให้ตายอีกนะเดี๋ยวโดนอีกดอก <laughs> ผู้สาวบ้านไหนก็ไม่รู้หัวร้อนไวแท้ เฮ้ย มีแสงมีแสงก็แปลว่าต้องมีคนดึงนั่นไงแสงเพิ่งจะหายเพิ่งจะเกิดละสิเราอุ้ยนู่นเห็นปะซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจังหวะนี้ เพิ่งเกิดเหรออุ้ยร้อยแปด ดิ่ง <laughs> ดิ่งพระสุธาเหรอเราอ่ะ สองนัดร่วงไปโดดใหม่อีกรอบนะเพิ่งจะลงมายังไม่ทันได้เล่น ไล่ตัวซ้ายไปไหนละ เข้าเมืองไปแน่เลยเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่ฟาร์มแล้วนะครับ ทีนี้มันก็น่าจะเหลือไอ้ตัวดึงนั่นไงหนูเฟิร์นถูกยิงใช่ไหม ต้องเป็นไอ้ตัวที่ดึงอยู่นอกวงอ่ะ แต่เขาเห็นตี้ผมแล้วไม่น่าจะวิ่งเข้ามาตรงๆนะเขาน่าจะอ้อม ไม่อ้อมซ้ายก็อ้อมขวา แต่น่าจะขวามากกว่าเป็นผมผมก็อ้อมไปทางอู่เรือนะมันมีที่ดีดอยู่ มันใกล้กว่าด้วยนุ่น สองนัดล่วง เอาเรื่อง เฮ้ยแรงอยู่นะคุณผู้ชมสองนัดก็นอนเหมือนกันนะ ทีนี้ก็เหลือไอ้ตัวที่โดดใหม่เมื่อตะกี้ผมว่าเขาน่าจะล่อนมาลงแถวนี้นะ ไม่น่าจะไปไหนได้ไกลเฮ้ย นู่นไง แอลกลาง ฟาร์มอยู่แน่ๆ วิ่งตัวปิวเลยนะเรา วิ่งตัวปิวเลยนะเราฮะ ฟาร์มที่ไหนไม่ว่า แต่อย่ามาใกล้ถังน้ำมันนะ รู้ไหมเห็นแล้วมันอดใจไม่ได้ มันต้องยิงให้ระเบิดแล้วโดนคนตายรู้สึกสะใจเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ยังไม่หมดนะคุณผู้ชม ต้องมีเพื่อนอีก เพราะว่าไอ้หมอนี่แค่ล้ม เผลอๆจะอยู่ในเมืองนี้เอานะเนี่ย เขาชุบกันมาจากไหนอะชุบนอกวงหรือว่าซื้อเหรียญชุบ อุ๊ย นี่เพิ่งลงสดสดร้อนร้อนร้อยแปด เกิดมาไหม <laughs> เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาทำไม อุ๊ย สวนเหรอ สวนเหรอฮะ เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอคนนี้ได้ปืนแล้วมีส่วนเล็กน้อย เข้าวงกันเถอะ วงมาแล้ว ดูแล้วไอ้หมอนั่นไม่น่าจะออกมาง่ายๆแน่ เขารู้ว่าโดนดักยิงอยู่ ตอนนี้ก็ สิบหก คนสวดท้ายนะฮะ บาเรตทั้งเกม เฮ้ย ผู้ใดวะ ยืนเฮ็ดอย่างละสายลุง ยืนยิ้มอยู่ริมเนินพีค เหมือนโดนใครไล่หลังมาหรือเปล่า เมื่อกี้มันขึ้นลูกศรในพีคนะ ต้องโดนตี้อื่นยิงมาแน่ๆ เดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้นายแทนแล้วกันนะสายรุ้ง สายลุงผู้ยืนเด๋อ ใครยิงวะ อันนั้นเล็งค้าง เล็งค้าง <laughs> หัวเตก อุ๊ย ยืนยิ้ม ยืน ยืนยิ้ม ทำไมเขายืนนิ่งกันเลยฮะ ยืนส่งกระแสจิตกันเหรอพวกนาย หรือว่ามึนอยู่ โดนแฟดหรือเปล่า มีใครเล่นแฟดบ้อนี่ เฮ้ย หรือว่าเขาจะโดนตี้อื่นยิงมา เพราะถ้าเป็นผมโดนตี้อื่นยิงกดอยู่แบบเนี้ย ผมก็จะยืนรอสวนเหมือนกันนะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีคนยิงมาจากทิศนี้หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง จริงด้วย นั่งยิ้มเหมือนเราอะฮะ นั่งยิ้มอยู่ริมรถบรรทุก โห ไอวอลเกลื่อนเลยข้างล่าง สงสัยอาจจะยิงบวกกับคนแถวนี้ อยู่หลังเสาไฟตัวหนึ่ง นายไปไหน นายมาสังเวยบาเรตมังกรทองซะเถอะ ปืนแลนะเนี่ยหึ หึ หึ ปืนแลนะ ไม่ใช่ปืนธรรมดานะ พิเศษใส่ไข่ด้วยกระบอกนี้ ออกมานี่ เอาหนูเฟิร์น ดึง ดึงหนูเฟิร์นหน่อยได้ไหม ติดตัวนี้อยู่ ติดตัว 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 ติดตัวนี้อยู่ โธ่ หนูเฟิร์น ผู้จากไปก่อนวัยอันควร ผู้ใดบังอาจยิง เดี๋ยวล้างแค้นให้นะ เอา แจ็คกี้ สวยแล้ว จะรอดไปเนี่ยผม แตกไปสอง เหลือสอง ไปช่วยแจ็คกี้ก่อน ตัวที่ยิงมันอยู่ไหนไม่รู้ อุ้ย แข็งใจไว้ มาแล้ว ปิดรอบด้านเลยจังหวะนี้ เข้ามาได้ให้มันรู้ไป อย่าโยนระเบิดมาเป็นพอ อุ้ย ปืนระเบิดนี่ว่า พกระเบิดหรือว่า เอ็ม เจ็ดเก้า ไม่เอานะ เอ้ย อย่าเพิ่งหยอดมา จะมาตายเพราะ เอ็ม เจ็ดเก้า แบบนี้ไม่ได้นะ สวยแจ็คกี้ โอ้เกือบแล้วไหมล่ะ ผมละระแวง เอ็ม เจ็ดเก้า จริงๆเลย late game เนี่ย เอาหนูอิง ไปอีกหนึ่งแล้วเหรอ sorry นะ ช่วยไม่ทันอยู่ไกลเกิน สองสองฮะ คุณผู้ชม สองคนสุดท้าย มันอยู่ข้างหน้าแจ็คกี้ ดันเข้าไป ดันซ้ายไปได้ไหม ล้มหนึ่ง ฐานสลิง ตัวสุดท้าย อ้อมได้ไหมแจ็คกี้ อ้อมซ้ายไปหน่อย ดึงเชิงไว้ก่อน เดี๋ยวรอหลอยเองตัวนี้ บังอาจยิงทีมผมเหรอไอตัวนี้หรือเปล่าที่ยิงใต้ผมแน่ๆ ตัวสุดท้ายเหลือเราอ่ะเจ็ดสี่นะ ทะลุไอวอลนะบอกเลย ทะลุ ทะลุ
ยิงไงอ่ะยิงไม่โดนเลยสไนอะไรนี่ยิงแต่ลมอย่าไปเล่นที่ไหนอีกนะอายเขา
ทะลุ <laughs> ยิงแต่ลมก็มา โอ้ ไม่รู้จักซะแล้วยิงลมคมกริบอะ ยิงลมคมกริบอะ รู้จัก รู้จัก รู้จักเปล่าฮะ <laughs> โอ้ ไม่โดนด่าสักทีไม่ดีขึ้นเลย ยิงลมก็มานะจังหวะนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับ skin บาเรตมังกรทอง skin rare จาก ดี แท็ก นะครับ ส่วนทอมสันมังกรทอง ผมไม่ได้ลืมใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งท้ายกันด้วย ไฮไลท์ทอมสันดึงหัวแตกนะครับ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับสำหรับโปรเสริม Free Fire เทพฟ้าประทาน ฟรีไอเทมโหดและเล่นฟรี ห้า เกมฮิตแบบไม่เสียเน็ตอีก เริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์รายละเอียดไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจโปรอื่นๆ ใครที่ใช้ซิม ดี แท็ก อยู่แล้วก็ไปซื้อไปตามกันได้เต็มที่เลยนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่มีเบอร์ ดี แท็ก ก็รีบไปเปิดซิมเลยบอกได้คำเดียวเลยว่าเทพแน่แค่ใช้ ดี แท็ก ครับผม
Cause if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care? And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you Care now? I know you like to ride round and roll one. She like to whip and act like she on one. She throws a fit like goddamn, I'm so done. You so exhausting, I feel like I'm And oh my God, I gave you everything I was willing to give. I don't got the time for the drama, you've been filling me in. I've been on a one-way drive, baby, where have you been? I'm on the fence, baby, I've been on the fence. She wanna go to the movies, she wanna act like a groupie. She being picky and choosy, only diamonds, no rubies. Hit on my phone on the daily, I ain't feeling that lately. When the sky goes navy, I'll be calling you my baby. Now you up in my bed, how we getting ahead? All the shit that I said when I'm alone with you. You leave it behind, I'll be taking my time. You be saying you're mine when I'm alone with you. And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? World starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now?